ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ช่างจักกี้ขอนำเสนอนะครับรองทรงต่ำนะครับผม สไตล์ช่างจักกี้นะครับผมรองทรงต่ำก็คงจะมีหลายสไตล์นะครับสไตล์ของช่างแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับผมช่างจักกี้ก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับในการที่จะสร้างกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับผม โดยใช้ หวีช่วยด้วยในการกำหนดกรอบทรงนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะไถตั้งแต่ตีนผมนะครับเช่นเดิมนะครับไถตีนผมเมื่อถึงกรอบทรงรองทรงต่ำที่เราต้องการนะครับเราก็จะเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมในส่วนของด้านหลังใบหูนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนเอียงนะครับฟันปลาหรือหน้าฟันปัตตาเลี่ยนเอียงออกนะครับอย่างที่เห็นในภาพในคลิปนะครับผมเราจะใช้เอียงออกนะครับผม รองทรงต่ำนะครับ ความสูงของด้านหลังก็จะประมาณติ่งหูส่วนล่างนะครับผม ก็ใช้ ปัตตาเลี่ยนเผยออกนะครับตีนผมงัดขึ้นไปนะครับเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการแล้วก็ใช้หวีดันสร้างกรอบทรงให้ด้วยนะครับผมใช้หวีดันผมด้านบนไว้ในการที่จะดันตัดสร้างกรอบทรงส่วนด้านหลังใบหูก็เอียงนะครับใช้หวีดันผมไว้แล้วก็เอียงปัตตาเลี่ยนออกมาแบบนี้นะครับเอียงออกมานะครับ ในการที่จะตัดด้านหลังใบหูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม ส่วน ด้านหน้าใบหูนะครับตรงจอนะครับผมก็ เอียงแล้วก็ ดันขึ้นไปงัดออกดันขึ้นไปงัดออกนะครับผมถึงกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกด้านหลังชิด หนังศีรษะนะครับผม แล้วหลังจากที่เราใช้เบอร์ 1.5 สร้างกรอบทรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ 1นะครับในการที่จะมาเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับผมก็จะประมาณแผ่วๆบางๆนะครับตรงตีนผมนะครับผม ให้ขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นิดนึงนะครับผม ตรงด้านหลังใบหูนะครับ เป็นการเอียงแบตเตอเลี่ยนนะครับช่วยด้วยนะครับผม ตรงท้ายทอยก็จะมีผมอ่อนผมเล็กนะครับเราก็จะใช้ สะบัดช่วยนะครับผม นะครับดันออกนะครับด้านหลังท้ายทอยนะครับผม ตีนผมนะครับสะบัดตรงความนวลแค่ตีนผมนะครับผมไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับสำหรับเบอร์1นะครับผมสร้างความนวลไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับผม ไถตรงจอนนะครับขึ้นไปเลยนะครับผมกับผมด้านล่างที่ มีความยาวนะครับผมเอียงปัตเตอร์เลียนช่วยนะครับ รองทรงต่ำเราตัดแค่นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะครับผมหลังจากเป็นเบอร์1แล้วครับผมเจ๊กี้ก็จะให้เป็นเบอร์ 0.5 นะครับ ในการที่จะไปเชื่อมต่อนะครับกับเบอร์1นะครับเบอร์ 0.5 ช่างจักกี้เก็บแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าความสูงมีไม่พอให้กับเบอร์1เบอร์ 0.5 สะบัดนะครับเราจะสะบัดแค่ตรงตีนผมนะครับกับผมอ่อนลูกผมเล็กๆบางๆเล็กๆนะครับในการที่จะ ใช้เบอร์ 0.5 เก็บนะครับผม ทำแบบนี้ครับรอบศีรษะเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับผมแล้วก็ไปด้าน ข้างขวาฝั่งหลังใบหูนะครับเช่นเดียวกันครับผมเอียงแบตเตอเลี่ยนนะครับแล้วก็เก็บผมตีนผมด้านล่างนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการที่จะ ดึงผมมาแบบนี้แล้วก็ตัดในส่วนที่ยาวกว่าออกนะครับผมแล้วก็ใช้หวีใหญ่นะครับตักแล้วก็งัด ตั้งเลย 45 องศานะครับมากๆเลยนะครับผมเก็บตรงตีนผมให้เท่าๆกันนะครับผม จะไม่ เอียงหวีขนาดแนบหนังศีรษะนะครับผมถ้าเอียงไปขนาดนั้นจะเป็นรองทรงสูงนะครับผมลูกค้าต้องการผมที่ยังหนาอยู่นะครับผม เราก็จะเก็บขอบนิดนึงนะครับในการใช้หวีใหญ่นะครับผม ในรองทรงต่ำนี้ช่างจักกี้ใช้เป็นฟันรองนะครับผมโดยไม่มีหวี เล็กเลยนะครับในการที่จะมาช่วยนะครับผม ฟันรอง รองทรงต่ำนี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นหวีเล็กในการที่จะเอาเข้ามาช่วยในส่วนนี้นะครับผม แต่สำหรับช่างจักกี้นะครับผม ใช้หวีใหญ่นะครับผมกับฟันรองนะครับหวีใหญ่นี่เก็บขอบด้านบนเท่านั้นนะครับผม ตักแล้วงัดออกนะครับตักแล้วงัดออกแล้วก็ใช้แบตเตอเลี่ยนปาดออกนะครับตักแล้วงัดออกนะครับผม หวีใหญ่จะไม่แนบหนังศีรษะนะครับ ตักออกมานะครับงัดผมออกมาแล้วก็ปาดออกเลยนะครับผม นะครับ ด้านฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับผมตักออกมานิดนึงนะครับแค่ขอบผมเท่านั้นนะครับที่หนาแล้วก็ใช้แบตเตอเลี่ยนปาดออกนะครับผมตักออกมานิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ตักมาเยอะตักแค่ปลายผมนะครับตักปลายผมมางัดออกแล้วก็ปาดเลยนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นตัวกันตัวเล็กนะครับในการที่จะ กันขอบเส้นทรงผมให้ชัดเจนขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้ขับกรอบทรงผมให้สวยงามขึ้นนะครับผม ด้วยการกันนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับกันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาและด้านหลังนะครับเท่าๆกันนะครับผม กันฝั่งซ้ายเสร็จนะครับเราก็ งัดลงมาเลยนะครับตัดตรงกันตรงๆลงมานะครับส่วนในส่วนของหลังใบหูนะครับตรงท้ายทอยนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาติชมนะครับผมขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะมากันฝั่งขวาแล้วนะครับผม กันให้เท่าๆกับฝั่งซ้ายนะครับผม ด้านหลังใบหูลงมาท้ายทอยนะครับเช่นเดียวกันเหมือนเดิมครับเหมือนฝั่ง ซ้ายเลยนะครับผม ช่างจักกี้ก็คลิปนี้ช่างจักกี้ก็จะเป็นการใช้ ทำเก็บผมด้านหลังท้ายทอยนะครับผมให้ ขาวนะครับขาวนวลกลืนจะไม่ทำเป็นเส้นนะครับ ตัว U นะครับผม หลังจากนั้นครับช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันปลานะครับสับขอบชั้นผมด้านบนนะครับผมที่ช่างจักกี้สร้างกรอบทรงไว้นะครับที่อาจจะยังไม่ค่อย กลืนเท่าไหร่ไปกับผมด้านล่างนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่หวีซอยวอนนะครับ ในการที่จะเก็บนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหวีวอนนะครับหวีอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับผมตักขึ้นมาแล้วก็สับนะครับตักขึ้นมาแล้วก็สับเดินหวีไปด้วยนะครับผม เดินหวีไปด้วยฟันปลาก็สับเดินไปพร้อมกับหวีเลยนะครับผม สับแบบนี้ครับให้รอบศีรษะเลยนะครับในส่วนของชั้นผมนะครับที่เป็นกรอบทรงผมเป็นขอบผมอยู่นะครับหรือเป็นชั้นผมที่หนาอยู่นะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะมาเก็บผมด้านบนนะครับผม เอากิ๊บที่หนีบออกนะครับสเปรย์พรมน้ำช่วยเพื่อง่ายต่อการ ตัดซอยผมด้านบนนะครับผม เล็มผมด้านหน้าก่อนนะครับลูกค้าต้องการให้เลย หัวคิ้วขึ้นไปนิดนึงนะครับใน กับผมที่เปียก ช่างแจ็คกี้ก็เลยต้องตัดผมแค่ใต้ตานะครับลูกค้านะครับผมเพื่อที่เวลาผมแห้งก็ผมก็จะดีดตัวเองขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มาซอยผมด้านบนตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ต้องขออภัยนะครับมือบังนิดนึงนะครับผม ซอย3ช่อนะครับ ทำเป็นซอยตรงกลางก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวในการที่จะซอยผมด้านข้างนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็อยากฝากถึงช่างผู้มากประสบการณ์และอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม มีสิ่งไหนส่วนไหนที่อยากจะชี้แนะนะครับช่างจักกี้ยินดีรับฟังทุกๆท่านเลยนะครับผม และเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้ช่างจักกี้ก็มาซอยฝั่งขวานะครับผม ซอยฝั่งซ้ายขอไปนะครับผมฝั่งขวาซอยไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็มาเก็บปลายผมนะครับโดยการซอย ด้านบนนะครับผม ในการตัดปลายผมด้านบนนะครับผม ให้เท่าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นการเช็คครั้งสุดท้ายนะครับ รวบผมทั้งหมดนะครับเข้ามาแล้วดึงเข้าหาตัวเองแล้วก็ตัดปลายผมที่มันยาวเกินเพื่อนออกนะครับผม อันนี้ก็มาซอยปลายผมด้านฝั่งซ้ายนะครับ หวีเช็คอีกทีนึงนะครับผม เป่าไดร์ผมให้แห้งนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม รองทรงต่ำในสไตล์ของช่างแจ็คกี้นะครับผม ผมก่อนตัดก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ